นี่ ยังไงหวานเจี๊ยบเลยไหม บุ้งให้โยมนะนะที่มือเขาเนี่ย นะ ที่มือเขาเนี่ย บุ้งตัวใหญ่ๆนะ ตัวเขียวๆ โอ้ท่านั่งกินเขาดู โอ้โหเท่ บัดเดิดเบอร์เลยหนวดเนาะฉีกกินเลย โอ้โห อืม มันไม่ใช่เหมือนของหวานเลยเนาะเองกินเนาะ นั่นโยม กินเหมือนเป็นของหวานเลยนะ นะ นั่นน่ะโอ้โหหวานเจี๊ยบ นะหวานเจี๊ยบ
มันหลายมันหลาย
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย อ้า อ้า อ่า อ้ายังไง ฮะ โอ้โห สามสี่ตัวแล้วพี่กึมัน จับบุ้งกินนะโอ้โหแน่นอนจริง มันมองเห็นได้ไงเรามอง แต่ตามดีจริงสำหรับ จับบุ้งกิน จ๋อ นี่ได้
นี่เลยจอเอา
ถั่วแซ่บๆกิน อร่อยอร่อย
กิน โอ้
จ๋อจ๋อ
กินได้แบบตัวตัวดิน
นะ อันนี้ได้ถั่วลิสงกินนะคุณโยมนะ แซ่บๆยิ้มให้นิ่มดิ
นี่นี่ ยำจับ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  อืม ตัวบริกลัวจอ
อุ้มอุ้ม อุ้มมันดี
อืม
กินแซ่บๆกินถั่วแซ่บๆ
มันให้อุ้มดูนะ
อย่าไปจับนี่กำลังถ่ายคลิปอยู่เอ๊ะกล้องขยื่นเนี่ย
นะแกะเก่งด้วยนะนะ แกะกินเก่งด้วยนะธรรมดาที่ไหน น่าจริงรายการนิ่มดิ
เนี่ยเสียบ ไก่โดดได้ก็เลยจ้ะ เอออย่าโดดใส่เลย
นะแกะเก่งด้วยนะเออ
ตัวใครตัวใครตัวมันนะที่โดดใส่
แซ่บๆ <laughs> อร่อยเออ ชอบจังเลยข้าวโพด เอฟ ซี เอามาฝากนะ โมทนาด้วย อร่อยไหมจ๊ะ อืมอืม อืมเป็นไง อร่อยขนาดไหน อร่อยขนาดนัก <laughs> ดูแล้วเขาเคี้ยวจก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 นะคุณโยม เคี้ยวในปากดังกรอบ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 เลย อร่อยขนาดหนัก เออ เออ เออเออ มา มันก็จะอร่อยไปไหมลูก ฮะ <laughs> อิ่มยังลูก ฮะ <laughs> จุดพลุแล้วเนี่ยเอาศพแล้วเนี่ย ไม่ได้เผาผีเหรอ ฮะ กินอย่างเดียวไม่สนใจใคร กินอย่างเดียว <laughs> โอ้โหโยม อร่อยแค่ไหนถามใจเธอดู แบ่งกันดิโอ้ย กินตัวเดียวได้ไง มันต้องแบ่งกันดิ นะตอนนี้ก็ <laughs> ได้หน่อไม้กินคุณโยมนะแซ่บๆเลยนะ หน่อไม้แซ่บๆโอ้โหเอ็งกินแต่ยอดมันเนี่ยว่าแสดงว่าเริ่มก็เริ่มอิ่มแล้วคุณโยมกินมาเยอะแล้ว นะเอาเอาเท้าเนี่ยจับไว้นะโยมนะเห็นไหมเอาเท้าสองอันจับไว้ แล้วก็ตัวเองก็กินนั่ง ไม้ท่อนเล็กๆนะโยมเห็นไหมเนี่ยไม้ท่อนเล็กๆเองนะแต่ว่านั่งได้โยมนั่งได้เนี่ยไม่ธรรมดานะนักกายกรรมโยมอย่าเห็นว่ากินเก่งอย่างเดียวนะนะก็ยัง โอ้ไม่ธรรมดา <laughs> ไหนลูกเอ้ยไม่ต้องยิ้มให้กูบ่อยหรอก ไม่ได้ไม่ได้รักขนาดนั้นหรอกไม่ต้องมายิ้ม นะ ไม่โยมไม้แผ่นคือ สันมันก็ไม่ไม่หนาคุณโยมแต่ก็นั่งได้โยมนะ ใช้น้ำหนักพอดีพอดีนั่งกิน คือถ้ากินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยอะไรก็ได้มัน <laughs> เอ้ย โอ้นะตกมาละน่าจะอิ่มแล้วโยมนะเอามาหันข้างให้แล้วเว้ยฮะทำไมหันข้างให้ล่ะลูก นะก็น่าจะใกล้อิ่มแล้วแหละ ไปแล้วไปแล้วนะ ได้ของใส่มือแล้วก็ไปโยม อ้าวเจออะไรอีกในนี้ มีอะไร ไม่มีไม่ใช่เหรอ แค่นี้เปล่าๆเองจะกินไปทั่วเลย เอ้ย